ผืนนี้ซิ่นเข็นจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ต่อจกเมืองรองนะคะ สีน้ำตาลทองค่ะ ซึ่งหัวตัวเชิงออกแบบมาได้สวยเป๊ะลงตัวทีเดียวค่ะ ดูรวมๆแล้วสง่างามนะคะ ไม่ได้บุผ้ากาวแต่อย่างใดค่ะ เป็นผ้าดั้งเดิมนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบนุ่งผ้าเรียบๆง่ายๆ สวมใส่ได้ทุกวันแล้วก็นุ่งเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวครินพาเข้าไปชมลวดลายใกล้ๆลายเนี่ยค่ะ ลักษณะของซิ่นเข็นคือจะมีริ้วลายตามธรรมชาติเราเพราะว่าเกิดจากการที่เราใช้ด้ายสองเส้นปั่นรวมกันซ้ายขวาซ้ายขวาหนึ่งรอบก่อนนำมาทอ ซึ่งรับกันกับเชิงที่เป็นลายชาววังแบบนี้ค่ะ สวยสง่างามมากๆนะคะ สีสวยค่ะ ตัวสง่างามหัวก็สวยด้วย เป็นผ้าทอมือแท้เนื้อผ้าดี สีไม่ตก รับประกันคุณภาพค่ะ งานแบบนี้สวยทนสวยยาวนานมากกว่าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวครูรินพาชมความสง่างาม สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ มองมุมไหนก็สวย มองมุมไหนๆก็สง่างาม นี่คือบริเวณด้านข้างนะคะ ที่ครูรินนุ่งไปในหุ่นแล้วนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะ บริเวณนี้นะคะ ครูรินเย็บติดกันไว้เห็นไหมคะ ริ้วลายในการเย็บจะต้องต่อกันเป๊ะแบบนี้ค่ะ ซึ่งหากท่านใดต้องการนำไปเย็บเย็บสำเร็จรูปนะคะ คุณสามารถแกะบริเวณนี้นะคะ แล้วก็นำไปตัดเย็บได้อีกครั้งนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หัวสีแดงเป็นผ้าทอมือของสุโขทัย ตัวซิ่นเป็นผ้าทอมือของสุโขทัยค่ะ ต่อจกเมืองรองนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในช่อง YouTube ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ